สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4EM Channel นะครับ ในคลิปนี้อยู่กับผมเอ็มเหมือนเดิมนะ ตัวคอนเทนต์เนี่ยผมจะมาแนะนำตัว charm นะครับเข็มขัดแล้วก็ตัวขนนกที่มันเพิ่มเข้ามาใน patch 139 นะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เฮ้ย งงเลยทำไมมันถึงแพงขนาดนี้นะครับเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเข็มขัดในตลาดและก็หิน Chaos Core มากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย และคลิปนี้นะครับผมสนับสนุนโดยร้าน Junebiko Shop นะครับบริการรับเติมเกมมือถือ Cabal เนี่ยก็รับเติมนะครับ ใครอยากได้ตัว Wallet Point เยอะๆเนี่ยโบนัสสูงสุด 10%เลยครับที่ร้าน Junebiko Shop นะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยนี่ครับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยนะครับผมก็มีทุกแพ็คเลยนะครับตั้งแต่ 100 บาทเป็นต้นไปนะครับและที่สำคัญนะครับร้านนี้บริการ 24 ชั่วโมงเลยครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ขนนกกันแล้วกันนะครับขนนกจะมีทั้งหมด 3 สีก็คือสีดำสีเงิน แล้วก็สีทอง ขนนกเนี่ยจะสามารถใส่ได้สูงสุดทั้งหมด 2 อันนะครับถ้าหากว่าเราอยากใส่สีทอง 2 อันเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่เป็นสีทองกันนะครับแล้วก็นะครับอีกอันนึงเนี่ยเราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะใส่เป็นสีดำหรือว่าสีขาวทีนี้เราจะเลือกยังไงนะครับมาดูกันความสามารถของแต่ละอัน สีทองเนี่ยจะเป็นขนนกที่บวกพลังโจมตีนะครับส่วนขนนกสีขาวกับขนนกสีดำเนี่ยจะบวกพลังป้องกันเหมือนกัน แต่ว่าตัวขนนกสีขาวเนี่ยมันจะเน้นไปในเรื่องของการต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเอง ส่วนตัวขนนกสีดำเนี่ยจะเป็นนะครับผมบวกพลังป้องกันแบบเป็นกลาง ไม่ว่าจะเล่น PVP หรือว่า PVE เนี่ยก็ได้ แต่ส่วนมากจะเล่นขนนกสีดำในตอนที่สู้กับพวก monster อย่างเช่นการลง dungeon ส่วนขนนกสีขาวเนี่ยถ้าจะเอาไปสู้กับพวก monster ด้วยกันเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยดีเท่าขนนกสีดำนะครับถ้าเทียบกับตัวขนนกสีขาวเมื่อกี้นะครับที่บวก5เนี่ยเห็นไหมครับตัวขนนกสีดำเนี่ยมันจะไม่มีพวก resist skill critical damage อะไรก็แล้วแต่พวกนั้นไม่มีนะ มันจะเป็นพวกแบบ defense rate นะครับแล้วก็ damage reduction นั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่งบเลยนะครับว่าจะทำทั้งหมดกี่อันนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวเข็มขัดนะครับ เข็มขัดเนี่ยก็จะมี 3 สีเหมือนกันนะครับ มันจะมีสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวจะเป็น guardian นะครับ เป็นป้องกันคล้ายๆกับตัวผ้าคลุมเลยนะครับสำหรับเข็มขัดนะ ก็ตัว charm นะครับใน patch นี้เนี่ยจะมีแค่สีทอง ตัวนี้ความสามารถเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับของผมเนี่ยอยู่ที่บวก5ไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะสามารถหาได้จากไหนบ้าง ใน Cabal Infinite Combo เนี่ยนะครับเราจะสามารถหาได้จากใน Item Shop วิธีการเข้า Item Shop นะครับก็แค่พิมพ์ Cabal Infinite Combo ใน Google นะครับแล้วก็ Login Member ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เติม Wallet Point เข้ามาหรือว่าเติมกับร้าน Jubiko ก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ร้านค้าทั่วไปนะครับผมเราจะเจอ Chaos Random Box นะครับตอนนี้จะมีแบบเป็นสุ่มอย่างเดียวนะครับผมกล่องจุ่มขนนกขนนกสีทองเนี่ยจะได้ยากที่สุดหาที่ได้ง่ายเนี่ยจะเป็นขนนกสีขาวนะครับผมแล้วก็เป็นตัว charm แล้วก็เข็มขัดสีขาว แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือหาในตลาดก็มาในส่วน Accessory แล้วก็ Arcana นะครับแล้วก็เลือก Lord เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับจะถูกที่สุดแล้วก็ Chaos นะครับจะเป็นสีทองนะครับแพงสุดนะแล้วก็ Guardian จะเป็นสีดำนะครับเป็นป้องกันเนาะส่วนเข็มขัดเนี่ยก็มาดูในส่วนของ belt ได้เลยนะครับแล้วก็กดเลื่อนลงมาด้านล่างเป็น Guardian เป็น Fighter เป็น Sage นะครับส่วน charm จะอยู่ตรง Regular Charm นะครับแล้วก็เลือกด้วยนะครับเป็น charm Ember อยู่ณตอนนี้นะครับทั้งหมดเลยนะ ถ้ายังไม่บวกเนี่ยมันก็จะไม่มี stat อะไรเลยนะครับซึ่งเวลาที่เราตีบวกขึ้นไปแล้วเนี่ยตัว stat เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งการตีบวกสูงนะครับ effect stat มันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าการตีบวกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าตั้งแต่ตีบวก2ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญหายหรือว่าแตกไปเลยนะครับทุกคนซึ่งในการตีบวกเนี่ยเราจะต้องใช้หินตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Chaos Core นะครับมาในส่วนอัปเกรดแล้วก็เลือกเป็น Chaos Core นะครับตัวนี้เลย patch ก่อนๆเนี่ยราคาจะยังไม่ถึง 1,000 เลยตอนนี้ 3,000 แล้ว ซึ่งวิธีการหา Chaos Core เนี่ยเราจะต้องไป craft มานะครับการ craft เนี่ยมาที่เมืองพอร์ตลักนะครับคุยกับ NPC Chloe นะครับผมแล้วก็กดให้ช่วย craft แต้มศูนย์ก็สามารถ craft ได้แล้วนะครับก็คือตัวนี้ Chaos Core นะครับผมใช้ตัว Fragment of Chaos เราหาจากไหนนะครับตัว Fragment of Chaos เนี่ยเราจะได้จากการย่อยเข็มขัดนะครับผมเข็มขัดทั่วไปเลย แล้วก็ได้จากการลงกุญแจเขียวด้วยนะครับผมอันนี้จะยากหน่อยเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการลงมาอีกทีหนึ่งนะครับที่บวก1เนี่ยนะครับเราจะยังมีโอกาส 100% อยู่นะครับผมแล้วก็กดอัปเกรดไปโดยใช้หิน Chaos Core นะครับก้อนละ 3,000 เพชรเมื่อกี้ ทีนี้นะครับผมพอบวก2แล้วเนี่ยเห็นไหมอัตราความสำเร็จในการอัปเกรด 95% นะครับบางคนบวก2ยังแตกก็มี ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันบวกง่ายๆนะครับผมตอนนี้ 95% ใช่ไหมผมจะตีอีกอาวุธหนึ่งนะครับให้มันแตกเพื่อที่จะได้มีคะแนนอัปเกรดนะครับผม ตีไปติด อันนี้แตกนะครับคะแนนอัปเกรด500เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้น 99% นะครับตรงนี้เราสามารถตีได้เลยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจนะครับตีให้มันแตกอีกก็ได้ให้คะแนนสูงๆเปอร์เซ็นต์มันจะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับทางผมตีเลยนะครับ โอเคบวก2อัตราความสำเร็จ 90 นะครับผมก็ตีอันนี้ให้มันแตกอีก ตีไป แตกนะครับแต้ม 1,200 อัตราความสำเร็จนะครับ 97 เปอร์ผมกดไปเลยครับ ปั๊บติดนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับตีไปเลย ปั๊บแตก700นะครับอัตราความสำเร็จ 80% นะครับจริงๆตีได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะตีที่แต้ม 1,000 ขึ้นตอนที่บวกขนนกบวก4ขึ้นไปทีนี้นะครับผมก็ไปซื้อหินเพื่อมาตีของล่อนะครับให้แต้มคะแนนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจากนั้นเนี่ยก็ตีเหมือนเดิมครับ ตีไป ติดนะครับ800บวก10แต้ม 1,000 แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยผมตีเลยนะครับกดปุ๊บ ติดนะครับผมบวก4ตั้งแต่บวก9นะครับจนถึง15เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสแค่ 40% นะครับเท่านั้นนะส่วนนะครับ15ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสหายแล้วนะครับเป็นจุด save นั่นเองครับทุกคนทีนี้นะครับพอตีบวกมาเห็นไหมครับค่า stat เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับก็เอาไว้ใช้สลับกับตัวขนนกสีขาวเวลาที่เราไปลง dungeon ต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับผมพวกตัวเข็มขัดเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับเข็มขัดกับตัว charm เรามาดูกันนะครับจะใช้ตัวหิน Chaos Core แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่ มีโอกาสที่จะแตกหรือว่าสูญหายเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว charm เข็มขัดแล้วก็ขนนกนะสำหรับระบบใน Cabal เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับอีกหลายคลิปเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ